General Dynamics F-16A Fighting Falcon หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า F-16 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็นที่ยังคงสร้างอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของมันเริ่มต้นขึ้นในทศวรรษที่ 1970 เมื่อกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูง บำรุงรักษาง่ายและราคาถูกกว่าเครื่องบินรุ่นใหญ่ๆ อย่าง F-15 Eagle ในเวลานั้นความคิดนี้นำไปสู่การพัฒนา Lightweight Fighter Program ซึ่งก็คือโครงการที่มุ่งสร้างเครื่องบินขับไล่ที่มีขนาดเล็ก คล่องแคล่วแต่ทรงพลังพอที่จะต่อสู้กับศัตรูในสนามรบทางอากาศได้ General Dynamics ได้รับเลือกให้พัฒนาเครื่องบินต้นแบบซึ่งต่อมากลายเป็น YF-16 และได้แสดงศักยภาพครั้งแรกในปี 1974 ด้วยการบินทดสอบที่แสดงถึงความคล่องตัวเหนือชั้น การเร่งความเร็วที่รวดเร็วและการควบคุมที่เสถียรแม้ในความเร็วสูง สิ่งนี้ทำให้กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ตัดสินใจเลือก YF-16 เป็นผู้ชนะและกลายมาเป็น F-16A Fighting Falcon รุ่นแรกในการผลิตจริง F-16A นับว่าเป็นการปฏิวัติในเทคโนโลยีการบินขับไล่ยุคใหม่ เพราะมันเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกแรกที่ออกแบบด้วยแนวคิด Fly by Wire แทนการควบคุมด้วยระบบกลไกแบบดั้งเดิม ระบบนี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำในทุกมุมการบิน และทำให้ F-16 มีความคล่องแคล่วสูงมากจนได้รับฉายาว่า Viper จากเหล่านักบินนอกจากนี้ยังเป็นเครื่องบินที่ออกแบบให้คนขับเป็นศูนย์กลาง มีคอกพิทที่มองเห็นได้รอบทิศทาง 360 องศา เบาะนักบินถูกติดตั้งเอียงไปด้านหลังถึง 30 องศา เพื่อลดแรงกด G และมีจอยสติ๊กควบคุมที่ติดตั้งอยู่ข้างลำตัวแทนที่จะอยู่ตรงกลาง ทำให้นักบินควบคุมได้ง่ายและตอบสนองได้ไวขึ้นในระหว่างการรบทางอากาศ ในแง่สมรรถนะ F-16A Fighting Falcon ติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW200 Turbofan ที่ให้แรงขับมหาศาลถึงกว่า 23,000 ปอนด์สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2 หรือราว 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงสุดเกือบ 50,000 ฟุตจุดเด่นอีกอย่างคืออัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่สูง ทำให้มันสามารถไต่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็ว และทำการรบในระยะใกล้ได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบเรดาร์ APG 66 ที่ติดตั้งมากับรุ่น F-16A ยังช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้ทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบมาเพื่อครองน่านฟ้า แต่ยังสามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นดินได้ด้วย การติดอาวุธของ F-16A ก็เป็นอีกสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว มันมาพร้อมปืนใหญ่อากาศ M61 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตร ติดตั้งภายในลำตัวสามารถยิงได้ถึง 6,000 นัดต่อนาที และยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี M-9 Sidewinder สำหรับการต่อสู้ระยะใกล้หรือ AIM-7 Sparrow สำหรับการต่อสู้ระยะกลางรวมถึงระเบิดนำวิถีลำแสงเลเซอร์และระเบิดธรรมดาหลากหลายชนิดทำให้ F-16A เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่สามารถตอบสนองภารกิจทุกรูปแบบได้ ตลอดช่วงสงครามเย็น F-16A ถูกส่งออกไปยังพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ทั่วโลกโดยเฉพาะใน NATO เช่นเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ และเดนมาร์ก ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศแรกๆที่ได้รับเครื่องบินรุ่นนี้ นอกจากนี้ยังมีประเทศอื่นๆ อย่างอิสราเอลที่ใช้ F-16A ในสงครามจริง และสร้างชื่อเสียงจากชัยชนะในการรบทางอากาศ และการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะปฏิบัติการโจมตีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของอิรักในปี 1981 ที่กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงขีดความสามารถของ F-16A ในเอเชียเองหลายประเทศก็มีการจัดหามาใช้งานเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นปากีสถานเกาหลีใต้ไต้หวันและแม้กระทั่งประเทศไทยเองที่ได้มี F-16A B เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยตั้งแต่ช่วงปี 1980 เครื่องบินเหล่านี้กลายเป็นกระดูกสันหลังของกำลังทางอากาศ และถูกใช้ฝึกนักบินรุ่นแล้วรุ่นเล่า จนถึงปัจจุบัน F-16 ยังคงเป็นกำลังหลักของหลายกองทัพ แม้ว่าจะมีรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนเช่น F-16C D หรือ F-16V แต่รุ่น A ก็ยังคงมีบทบาทในบางประเทศ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ F-16A ประสบความสำเร็จคือความคุ้มค่าในด้านงบประมาณมันเป็นเครื่องบินที่มีราคาถูกกว่าเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ แต่กลับมีสมรรถนะที่ไม่ด้อยกว่า บวกกับความง่ายในการซ่อมบำรุงทำให้หลายประเทศเลือกใช้และยังสามารถอัปเกรดระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยได้โดยไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งหมดทำให้ F-16A มีอายุการใช้งานยาวนานนับหลายทศวรรษ แม้ว่าในปัจจุบัน F-16A Fighting Falcon จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องบินล่องหนยุค 5 อย่าง F-35 Lightning II หรือ F-22 Raptor แต่ก็ยังคงเป็นตำนานที่พิสูจน์แล้วว่า เล็กพริกขี้หนู มีจริงในโลกของการบินรบมันเป็นเครื่องบินที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการ และยังคงถูกใช้งานฝึกฝนและปรับปรุงในหลายประเทศทั่วโลก F-16A Fighting Falcon ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย เป็นเครื่องมือที่ทำให้หลายประเทศสามารถปกป้องน่านฟ้าของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นหลักฐานว่าการออกแบบที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกเริ่ม สามารถยืนหยัดผ่านกาลเวลาได้อย่างแท้จริง แม้เวลาจะผ่านมากว่า 40 ปีแต่เสียงเครื่องยนต์ของ F-16A ยังดังก้องอยู่เหนือท้องฟ้า และยังคงถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การบินทหารในฐานะ เหยี่ยวนักสู้ ที่โลกไม่อาจลืม